ยหอนๆอาจารย์ป่องสุดยอดแล้วครับผม ครับเป็นไงอาจารย์ป่อง ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หรอพี่
โอ้ยไม่ค่อย
โอ้ย สำบายดีพี่น้องบรรเทาที่เข้ารบรักหักแพ่งพี่น้องครับพระธาตุเชิงชุ่มกูบานพระตำหนักคู่พานคู่เมืองงามเรื่องหนองหานและตระการปราสาทเพิงสวยสุดสึ่งสาผู้ไทยถิ่นมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องบรรเทาชาวจังหวัดสกลนครครับต้อนรับครับตอนพี่น้องก็สู่บรรยากาศของรายการผมเซียงเพ้วเมืองสกลนครเมืองนี้ครับบรรยากาศที่นะครับตามใจ เอฟ ซี จากข้างยุโรปครับผมว่าเฮ็ดเมนูแบบดั้งเดิมสู่กินในไอเสียงพนักงานยังไงพี่แกงขี้เหล็กสวัสดีอาจารย์ป่องครับผม
สวัสดีครับ
มันก็แกงออกไปแกงแต่พี่
อุ้ยมันจะขมไหม
เฮ้ย
มันจะขม
หรือมันดับเลยเตี๋ย
อุ้ยนี่ละของแท้
ขมแห้งบ่
แม่นครับ
เสดูใบอ่อนนี่บ่
ใบอ่อนก็มีครับ
พี่น้องครับนี่คือใบอ่อนของเรานะครับผมกับผักขี้เหล็กนะอาจารย์ป่องเนาะ
แม่นครับ
นะครับเสริมธาตุเหล็กใส่กันมือนี่
ครับ
นะครับบรรยากาศของเฮาทีมงานครับผมพี่น้องครับมาครับมาตุ่มโฮมผ้าแรงหักแพงแม่ปันมากกินข้าวน้ำซาปลาน้ำกันนะพี่น้องเด้อนะครับผม สิบ่แข็งบ่ละอาจารย์ป่อง
ฮะ
เฮ้ย
โอ้ยครับต้มไปเปื่อย
ผมไม่ได้เปื่อย
แม่นครับ
เอา พูดอะไรแล้วว่าอะไรใส่บ่ได้พอสบหัน
ใส่
ป้าดเลิกเรียนมาละพี่น้องครับผม <laughs>
โอ้
คือรัดมาได้เส้นนี่ไทยลูกไปพ่อเราจะฟ้องพ่อเราบ่
ใช่ครับ
ครับผมโอ้ได้การได้การครับผม อือหือ อ่ะเอาจังไหนมาต่อป่ะนี่
กระเทียมไปเด็ดยอดต้มครับอันนี้เอาไปต้มครับ
ฮะ เอาไปต้ม
แม่นครับ
โอ้เอาไปต้ม
ครับ
ต้มแล้วจังไหนป่ะนี่
เอาต้มแล้วเขาเสียมาแกงครับอันนี้
อ๋อเอามาแกง
แม่นครับ
นี่มีหัวหนังเข้ม
มีครับ
ครับผมมีอยู่ตี
มีครับ
อืมไปสันไป
แกงขี้เหล็กใส่หนังเข้มครับ
ครับผม สวัสดีครับลูก คือเลิกเรียนคำแต่หาโมงเครื่องเรา
ลูกเสือ
ลูกเสือสักกระสุดนี่
เอาว่า สอบสอบบอกเสือสอบเสือก่อนสอบ
ซ้อมลูกเสือ
แม่นพ่อ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนเร็ว
ไปเอฟซีกับผม
ครับผมอ่ะไปเมื่อนี้แกงเมนูแกงขี้เหล็ก
เด็กกับผม
ใส่หนังควายครับ
ใส่ภาพยนตร์โคเนาะหนังควาย หนังควายหนังขั้ว
อ่ะ
หนังควายเนาะ
ควายครับ
แก้วครับผมไปดังไฟจากดังไฟจวด
ครับ ใส่ครับ
อุ้ยหลังจากดังไฟน้ำกระเดือดแล้วครับพี่น้องใส่เปิดฝาหมอด้วยจาน ใช่ล่ะก็บ่เห็นล่ะ
นี่ครับ โอ้ยไอ้
แม่หยัง
ผมก็ต้มไปทาไอ้แล้ว
ต้มใส่ยันนี่
ต้มขี้เหล็กนะครับ
เอานี่บ่เอา
มันใส่เวลาเติมหนึ่งนะครับ
เฮ้
มันใส่เวลาเติมหนึ่งครับถ้ามันจะเท่าขมครับ
อ่ะไม่ได้ต้มปุ๊บกินปั๊บก็จะลวกผักตี
บอครับมันจะขมครับมันต้มปุ๊บกินปั๊บนะมันขมครับ
โอ้มันต้องปั้นน้ำออกอีก
แม่นครับ
โอ้แสดงว่าเจ้าต้มไว้แล้ว
ครับ
บ่ข่อยว่ามันจะแล้วแต่
แม่นครับ
อืมขี้เหล็กก็ต้มไว้แล้วว่าสันเถอะ
แม่นครับ
เอาเมื่อกี้เก็บแล้วสัน
ฮะ
อันเก็บเมื่อกี้แล้วสัน
เอาก็เก็บแล้ว
เก็บจากไหนทำท่า
แม่น
ห่วยพวกเขาบ่เสียดายท่านบาทนี่ คือเสียดายแต่บาทเอาไว้เฮ็ดกินได้ด้วยสันเด้อ
เอาเอาเห็ดกินแรกอีกก็ได้
แม่นบ่
แม่นครับ
เอาเอาเอาเฮ็ดพี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับ
ให้จิทาไปนี่มันก็สี่ทุ่มจะได้กินบ่ที่
แม่นแล้วครับ
ฮิวตำยังก็เย็นนี่
ตำเครื่องนะครับ
บอกนะว่าจะตำคือว่าตำโคกเด้อมีอย่างนี้นะเครื่องนั่น
มีข่าโอ้ยมีมีตะไคร้ครับมีมีตะไคร้
ตะไคร้ เออหัวยิงไข่
หอมหัวแดงครับ
ห่วยตะไคร้หัวยิงไข่กันเดียวกันตู้เย็นนี่
เออโอ้ยกันเดียวกันนะครับ
ตะไคร้หัวยิงไข่ โอ้ย
หัวจีไข่
หัวยิงไข่
หอมหัวแดงครับ
หัวแดง
พริกสดครับ
พริกสด
แม่ครับตำละเอียดครับ
อ๋อ เอาตำแล้วก็ลงหม้อเนาะ
แม่ครับ
ลงหมอครับผม
โอ้ ครับผมพอพี่
ครับผม
เป็นในหลวงเมื่อวานไป กาฬสินธุ์เขื่อนลำเปาว
พ่อ
แก้ววะ
ชื่นใจพ่อ
ซื่นใจ
ของแท้ครับผม
<laughs> แต่ยี่ว่าเอฟซีเสี่ยงกงกันทั้งไก่ทั้งรองข้ามกันแล้วกำมะลาใส่ โซกันมาที่
แม่
แมนพอบีของแท้ป่ะวะที่
อืม
ทั้งเสี่ยงกงกันทั้ง ทั้งกองข้ามเนาะกาฬสินธุ์เนาะ
แม่พ่อแยกกันพ่อ
เออกำมะลาใส่เนาะ <laughs> ทั้งไปกับกันนันบีบ้านพี่น้องกับผมนะครับเอาขอบคุณ เอฟ ซีทุกท่านที่มาถ่ายรูปน้ำนะครับเด้อนะครับที่สะพานเทพสุดาเมื่อวานนี้เนาะจันป่องเนาะ
แม่ครับ
ครับผมห้วย เอาไม่ยังไงขอเราซ่องนี่
ใช่ครับ
นี่
มวยเขาละสองครับ
มียังไงพี่
หนังควายครับ
นี่บ่หนังนี่บ่อันหนังเข้มนี่บ่
แม่ครับเนี่ย แม่ครับ
โอ้หลังจากหลังจากกี้แล้วบ่นี่
ที่เรามาต้มครับ
กี้แล้วมาต้ม
แม่ครับมันก็จะเปื่อย
อ๋อ
นี่ครับ
ครับผมครับผม
แม่ครับ
เอา ลุยเนี่ยเอาไม่ยังเขาคือบนหนึ่งมากิน
ฮะ
โอ้ย
ฮะ
เขาเบื่อเขาเขาเขาเอิ้นเขาเบื่อครับ
เอาใส่อยู่บ่พอ
ใช่ครับแบบเฮ็ดแบบแกงมาใหม่นะครับ
เตี้ย
แม่ครับ
เอาสัตว์เอาสิทากินมาพี่น้องครับผมอ่ะ
ตามไปเยน่าน้ำกันครับ
เจ็บปองว่าเจ็บเจ็บ
บรรยากาศยามค่ำครับผมแก้ว
จ้าครับผม
ลูกเมื่อไปใส่บ่เขาบอกพุ่มเขาบอกคำดีไม่ใส่บ่มือนี่
ไปใส่รู้
เฮ้ย
มันใส่เมื่อบาทบ่
เมื่อบ้านบ่
แม่ครับเมื่อบาทครับเมื่อพักผ่อนมา
เขาบอกพุ่มหาจักจันมาเลยเด้อ
ครับครับครับ
จะกินก้อยจักจันเนาะพี่น้องเนาะก็แซ่บเว้ย
ไว้
ตำจักจันขัวจักจันสนา
โอ้ยตำใส่มองสุดยอดเลยครับ
แก้วแก้วเนาะ
ครับผม
ครับผมเข้ากับตัวพี่น้องเขาไปหามา
โอ้
ถ้าเอาไปซื้อมาแหวนเราไม่ต้องห่วงดอก
โอ้ยมันก็หูแล้วเขาไม่บอกเขาจะไปไหนเฮ้ย
แก้ว เอามันก็หักหมาสบายดิจัดปัง
ใส่หักมา
นี่เด้
ผมเป็นหักมาครับ
แม่หยังเรา
เอาที่ว่าผมบอกที่แรกเดี๋ยวมีเขามาแล้วก็ใบยะนางแล้วก็ใบขี้เหล็กมาตำด้วยกันครับ
เตี้ย
เนี่ยครับ
มันหน่อยมันไกลแล้วล่ะปุ้ยกว่ามันหักหมาป่ะนี่
พอแล้ว
อุ้ยนี่แหละของ
เขียวยังยังยัง
นี่แหละของเสียบของเสียบ
ไอ้ปอง
เตี้ย
แม่ครับ
เอ๊ะเจ้าก้อนใครคลิปก่อนก้อนกันจังสี่บ่จาน
แม่ครับ
เอาสัตว์เอาเอาเอากินหักหมากันกินนี่เขาละ
อุ้ยหักมา
ของแสบอีสานโทษนะพี่น้องว่าบ่มวน
จะไปหักมา
อุ้ยกว่ามันหัก
เอาถือไปถือไปเดี๋ยวลงหมอไป
เออเอาจุ่มลงสากแล้วนั่น
ฮะ
เอาจุ่มลงสากรถ
อย่าเพิ่งครับอันนี้ลงก่อนครับ
เอออุ้ยน้ำฝนดวงดวงบัดอีพ่อกุ้ย แก้ว เออขยันเนาะจันป่องเนาะเจ้าเนาะหลานเนาะ อืม เสียวอีหลีว่าเมียน่ะ ตอนนั้นเมียก็จะว่าได้จากไอ้เสี่ยงคือว่าล่ะ
โอ้ยอยู่เก่าแล้วครับ
แก้วโอ้ <laughs> แม่นบ่บุพนับอ่ะ โอ้ย เออ เอาเออเอา
สากมาจุ่มบ่เนี่ย
สากมันจมลงมาเนี่ยโอ้ยโอ้ยยังว่าสากกันเลยเอา
โอ้ย
ไม่ใช่ขากันได้หัน เออเอา อีกก็เมื่อได้ได้กินมาเนี่ย
ฮะ
เมื่อได้ได้กินมาเนี่ย
มันนี่ละครับจังหน่อยแล้วครับเอ้ย
เมื่อนี้บ่ มาในหนังเอาลงมาในหนังนี่
เอาลงพร้อมกันเลยครับเนี่ย
มาสันบี้เอาหนังมาลูก
พี่เอาหนังมาเทลง
หนังควายครับผม
อืม เออเอามาลงมา
ไม่ได้ป้อง
อย่าเห็ดขวมเด้อแรงเด้อ
เอาลงเลย
เออ
เดี๋ยวลูกมืออืม
นี่
อืม
นี่คือหนังครับพี่น้องครับโอ้โห แก้วครับผมแก้วพี่น้องแก้วค้นตลอดแล้วบ่นี่
แม่ครับเพราะว่าเป็นเขาเบื่อครับมัน
อ๋อ
ติดหมอครับ
ครับผมครับผมเอา นอนทาก่อนบัดนี่
โอ้ยนางทาก็ได้ มันเดือดแต่ก็ปรุงได้ครับเนี่ยครับ
โอ้ครับผมโอเคครับผม
ครับ
ครู่สอนนักเรียนมือนี่
ฮะ
เลิกคำแล้วเสมอเนาะ
ครับผมครับ
ทักทาย เอฟ ซี เอฟ ซี กินฮอดแฟนคลับทุกบางบอลนั่น
ใช้เอทีคือฟังครับผม
เออพูดได้ก่อนกินฮอด
อันยังก็น้องแก้มหอมครับ
น้องแก้มหอมนางโลกน้องแก้มหอม
ปลาลิ้น
ลูกกันลูกปลาเล่นลุงลุงปูนั่นลูกปูลุงปูค่อยเสียกัน
อ่าเอาเลย
คิดฮอดน้องแก้มหอม
ครับ
เออน้องคิดฮอดเด้อ เออเดี๋ยวจะมือไอพ่อชอบไปพุ่นดอกไปอุบลเออลองไปหาน้องเลยน้ำน้องเด้อ ครับผมโอ้ ละ พออย่าพอไม่เงินแต่งนะสิป่านนั้นอย่าดิอย่าดิ
ไปหน้าก็พ่อได้
เออแก้ว ครับผม สุกเราไปอาจารย์ป่องกาวา
กาวาสู้แล้วครับ
สุกเราบอกเอาโอ้โห
ครับ
มันติดหมอเราบอกละ
เดี๋ยวคนครับ
ครับผม
บนติดครับเพราะว่าเขาเบื่ออันสุกแล้วครับ
โอ้เขาเบื่อเบิดเป็นเม็ดก็คือสุกแล้ว
แม่นครับ
มันเละแล้วอ่ะ
เขาเลยทำการปรุงครับไป
ครับผมแห้งคือ
อืมนี่แหละของเสีย
เออเอาใส่ละ
ชูรสครับ
อันนี้คือน้ำชูรสบ่โอเคละอย่าใส่หลายน้องเด้อมันบ่ดีอีกนะอีกนะ
แม่ครับ ก็ ฮะ
ป้า
มาหาอีกเนี่ยอีกเนี่ย
เร็ว
ยังยังมาเหนียวเลยใส่ดีเลย
อืม
อันนี้ปลาแดกครับ
ปลาร้าครับผม ครับผมปลาร้าอย่าพูดให้ตุน
แม่ครับ
อืม อืม นะครับเบิ้ง หอมหอดยุโรปเลยบาดนี่ แก้ว
น้ำปลาจักหน่อยครับ
ปลาจังหน่อยครับผม ครับผม ครับผม ครับผมคนแล้วก็เอา
คนละก็จะเอาผักลงเลยครับ
เออลงเลยละลงเลยเออ ครับผมออกปลาออกปลาแดกออกปลา
ลง
ครับผมนี่คือผักมีผักอะไรบ้างครับผักอะไรบ้าง
อ๋อพักตู้พักตู้
อันนี้ผักอีตูครับ
ผักอีตู
พักตู้ครับผม
ครับผม
พักลงตู้ครับผม
อยู่เต็มได้บี
โอ้ย
พักลงตู้เหรอ
แย่เมา
อันนี้อันนี้ยังไม่สนใจครับ
สแกนไปนาจะไปสามพุ่นรัดได้เงินอยู่
อันนี้ก็ต้นหอมครับต้นหอม
เออ
โอ้ย
เยี่ยว
เดี๋ยวเราไป
อย่าเบาเด้เศร้าเด้
เดี๋ยวเราไปจบเราไป
ออกออกเฝ้าออกเฝ้าออก
เอาถาดนี่วะ
เอาใส่เบิร์ดหน้าพักกันใส่หลายขนาด เออ เอา ปิดแก๊สมาเนี่ย
เอาบริใส่แก๊สครับ
ตี
เอาใส่เตาถ่านครับ
อือพี่น้องครับ หันสุกแล้วก็ซิมเมืองละ พี่น้องก็มากินซุปพี่น้องเบิ้ง พี่น้องก็โอ้ยมันคืออยากนำพี่น้องกันละ เอฟ ซี เมืองนอก ทั้งผมได้ทั้งเยอรมันบ่ได้ว่าให้เบิ้งเฮ็ดเบิ้ง
แม่มาโอ้ย
จำซื้อเพิ่นบ่ได้เว้ย ครับผมพี่น้องครับซิมมาจัดปองบ่เนี่ย
ครับ
พี่น้องครับ
จูด
อุ้ย
อย่าพาจูดมันหอด
อุ้ย
อืม
อืม
ใช่ไหมจะป้อง
อืมแซ่บครับ
ครับผม
นัวๆขมๆครับ
แก้ว เฮ้ยคนพี่น้องนะ ปั๊บปดดวงดวง อืม
ตอนหนังครับ
อืมตอนหนังพี่น้องแก้ว โอเคครับผมหาลงมากลาปะนี่
ครับ
พี่น้องเบิ้งนี่แหละคลิปเป็นไงเฮ้า อืมเฮ็ดแบบสไตล์เฮานี่แหละบ่ต้องไปเลียนแบบไผดอก
เนี่ยครับ
เออ เฮ็ดได้ง่ายแบบบ้านๆ พี่น้องผู้เพิ่นอยู่ไกลบ้านเพิ่นก็เห็นน้ำดอกเข้าใจนี่คือผมเข้าใจคนต่างบ้านต่างเมืองได้พี่น้อง เมืองจูทั้งไกลบ้านโอ้ยอยากกินกินเล็กเก็ดตั้งได้บ่มีได้กินเห็นให้กินมันก็คือทอกอยากฟังมาบ้านอยากมากินแซ่บบ้านเฮา
ครับ
น้องจันป่องเนาะ
เนี่ยครับ
เออครับผมหาหาลงล่ะหาลง
ครับ อันนี้
เป็นยังลูก
ตรงง่ายนะครับ
อ๋อ
ยังเกาะ
อะไรตรงง่ายนะครับ
โดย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 
เหลือแค่น้อย
ได้โดยข้าน้อยสบายดีพี่น้องเมืองลาวเด้อ
อันนี้ก็ผม
อืมทุกๆบองทุกๆปอน เอฟซีของเรากันละหลายทักทายมาเยี่ยมยามถามข่าวกันขอบคุณนายพี่น้องครับผมขอบใจนะพี่น้องเด้อสบายดีเจ้า
สบายดีเจ้าครับผม
เรียบร้อยพี่น้องครับกับบรรยากาศของแกงขี้เหล็กโอ้โหใส่ละตอนหนังไอ้บ้างตอนหนังได้เอา
นี่ครับ
ใส่เรา บุ้ยนี่บอกตอนหนัง
ตอนหนังครับ
แก้วแก้วพี่น้องแก้วแก้วตัวได้จันปอง
ครับ
พี่น้องครับ
ออกมาแล้วพ่อเนี่ย
ฮะ พี่น้องครับอุ้ย มาคักระบาดเนี่ย แซ่บบ่บอกละ
แซ่บครับผม
อืมนี่นี่ตี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับผม
ขอพ่อ
อืม อืมพี่น้องแก้วครับแก้วแก้วแก้ว เอาให้เราตดกี่แปะด้วย
นี่ครับ
โอ้ย
นั่งลงกับแป๊ก
นั่นก็ตดมันเนี่ย นะครับครับพี่น้องเลย อืมพี่น้องนี่คือแกงขี้เหล็กครับผม ของแสบอีสานมาเท่า
น้องครับมันครับผม
ปลาตักตักไข่ที่เราบ่
ให้ครับ
โอเคครับ แสบอีสานอาหารบ้านเฮานะครับพี่น้องครับนี่คือแกงขี้เหล็กครับมาเด้อพี่น้องเด้อ มากินน้ำกันบรรยากาศเนี่ยความค้ำ นะครับน้องผลน้องนุ่งนั่งกินเบียร์ผลครับผมน้องนุ่งเฮา ลูกหลานนี่นะเออผมว่าไอ้เพี้ยวขออนุญาตนั่งกินเบียร์ได้โอ้ยกินเราบักละมาน้ำเนี่ยเราวะสัน ซื้อให้อีลีสองขวดพี่น้องมึงเลือกผลอ่ะนี่ดิ <laughs> แต่ผมมากินกับอาจารย์ปองแล้วกินเบียร์ผมเนี่ยข้อแสงกับผม อ่ะแสบบ่เฮีย
ใช่ครับ
ให้พี่น้องมึงดูล่ะ นี่ครับผมนะ ตอนหนังเข้มพี่น้องโอ้ยกอกไหล คักคักคักพี่น้อง หากินไปตามกันยังเราจันปองเนาะ
นะครับ
บ้านเฮาอยู่แบบนี้แหละ
อันนี้เฮ็ดให้เบิ้งเลยครับ
ฮะ
เอฟ ซี ต่างประเทศครับ
ครับผม
ได้
ขอเขามา
แม่งครับขอไม่ว่าอยากมีแกะ
หากินหาอยู่ตามภาษาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮอยู่หน้าครับ เออเฮาบ่เฮาบ่ไปอันน้ำเพื่ออะไรดอก
นะครับ
อยู่กันแบบนี้ละไปเที่ยวเมืองไหนกระทายพี่น้องลงเมืองพี่น้องเมืองแค่ คนสองคนผมก็ดีใจแล้วพี่น้องขอแค่ผมได้ลงอืมขอแค่ผมได้ลงงานของผมผมก็ดีใจแล้วบ่บ่บ่ต้องเบิ่งเป็นแสนคือก็เจ้าดอกท่านนี่ก็ดีใจแล้ว คนเบิ่งท่านนี่ก็โอ้มีความสุขแล้ว ขอบคุณพี่น้องและพี่น้องเด้อนะครับผมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับผมนะครับที่จากผมขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะชาวอีสานพัฒทินหากินกันบ้านทุกๆพื้นที่ทุกๆประเทศนะพี่น้องเด้อนะครับสู้ๆครับดูแลสุขภาพรักษาของดีๆครับผมโควิดซากำบัดเฮามาเยี่ยมยามทำข่าวเด้ออืม ไปกินถึงป้าอ้อเร็ว
ผม
ป้าอ้อผสมใจหน่อยเร็ว
ครับผม
ทั้งอเมริกาทั้งเยอรมันนะครับมากินกันป้าอ้อเด้อเหมือนคำสั่งฟ้า บอกว่าให้น้องต้องถอยหลบฟันที่มันเลื่อนลอยปล่อยอ้ายไปตามทางแม่นสิหักสำได้แต่สุดท้ายบ่ได้เคียงข้างต้องมานั่งน้ำตาพังหมดความหวังย้อนหักพวกเขา กับพระเพลงผัวเขามาเอาขึ้นผัวเขามาท่วงขึ้นจากอ้อลักษมีดอกลักษมีพี่สาวผมไม่พี่น้องเด้อนะครับพี่สาวจากสตุตการ์ดเร็วนี้ปล่อยกันแน่นอนนะจ๊ะ ครับผมแล้วก็เพลงพี่จอยพี่สาวของผมของผมของผมผมนะครับผมเจอกันแล้วก็เดี๋ยวนี้ของกันเพลงผู้ป่วยติดเตียงรอเพียงมือหนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับพี่น้องครับเจอกันแท้แน่นอนครับผม แซ่บพออบีเอิญแฟนคลับมากินข้าวในบักละ
มามามา
พี่ป่องขอขอได้คำเดียวละอุ้ยมาเนี่ยกินข้าวน้ำเนี่ยโอ้ยเนาะ พี่น้องครับ อุ้ย ครับเขาครับผมอุ้ยครับเขาว่ามันนักมวย เฮ็ดเดี๋ยวผมก็ป่วยโอ้ยฮอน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 
นัวนะครับ อืมอืมครับผม
อุ้ยพี่น้องครับผมเนี่ย มาแล้วพี่น้องเด้อมากินกันครับผมแก้ว
อืม
อืม
ทำยังไง
อืม ใช่แล้วครับ
ดนๆเลยกินยากระเสียบครับ
อืม
พี่น้องอยากงั้นก็ เม่นมาเลยครับด้วยครับคลิปหน้าที่จัดครับ
ครับผมครับผม ขอบคุณพี่ของน้องเนาะ
เนี่ยครับ
กับพี่หนุ่มมือนี่อย่าบอกคำใหญ่พี่น้องมึงแล้วเขาเขาจำคำใหญ่พี่น้องมึงนะ เอฟซีมึงแล้ว มาเด้อพี่ปูเด้อมาเด้อ
อาที่อะไรของเขา
ป้าหวีจากสาวจำตั้นเด้อพี่ตุ๊กมาเด้ออาเคนฝรั่งเศสก็มาเด้ออาต้นมาเด้อ อาเคนนี่สายอะไรนะ
ใช้สี่กลม
<laughs> บีเกิดมาสายเสื่องตัวนี้ว่าสายสี
เก่งบน
อาเคนสมัครเขาทั้งผุนทั้งฝรั่งเศสพุ่น
นี่ครับ
พี่น้อง กินบักลากินกินมันเยี่ยม เขาสิบ้านอยู่กับเพียงบริยุได้กิน เป็ดออกเป็ดออกแล้วกัน แก้ว ชิวัดอีแม่ป่ะเนี่ย
อืม
ชิวัดแม่ป่ะ
ก็คือหอยครับคือ
ไอ้ข้าลงเมื่อโอเคจัดให้ตามขอ
ได้ครับ
ลงหาแม่เลย
ได้ครับ
บันพฤหัสลงหาแม่
ได้ครับ
เนาะกะอีแม่เนาะ โอเคเดี๋ยวพ่อลงหาอีแม่ จะให้น้องชายที่ถึงบ้างเมื่อไหร่บอกพี่นะ
ครับ
พี่ก็ยังไปเหมือนกัน
ครับ
พี่ขี้ฮอลูกพี่จันนี้
แม่นบ่ครับผมนึกว่าอันนั้น นึกว่ายาเบิด นึกว่ายา
บี้ ลงกับบนพอเด้อ โอเคลูก
ไปหาน้องแก้มหอม
อืมทางแกหอมกันนะลูกเนาะโอเคครับ แก้วพี่น้องแก้ว สำหรับมื้อนี้ข้องสี่อำลาพระจากแฟนครับแค่เพียงเท่านี้พอกับเมื่อนาสี่พันหกเมนูใดค่อยที่ตามกัน อยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีเจ้าคำใหญ่คำใหญ่ลูกคำใหญ่ด้วยนี่นะครับคุณนะ ปั้นมาลาปั้นปั้นมันจะยังไง ปุ้ย โอ้โห แก้ว บ๊ายบาย
นะครับ